ปรางตอบแล้วสถานะแท้จริงกับไฮโซกึ้ง เรียกได้ว่าสวยตลอดจริงๆสำหรับเลดี้ปราง ตั้งใจซ้อมร้องเต้น เล่นเพลงเพื่อคอนเสิร์ตในครั้งนี้และได้รับกำลังใจจากทีมงานและนักร้องร่วมวงการ ไม่ว่าจะเป็นพี่ตูนบอดี้สแลม อิ้งค์ วรันธรและคุณกึ้งเฉลิมชัย ล่าสุดผันตัวจากหนุ่มนักธุรกิจมาเป็นเจ้าของเพลงค่ายดังค่ะ กำลังใจล้นหลามขนาดนี้ทำให้เลดี้ปรางทำผลงานออกมาได้อย่างยอดเยี่ยม ประทับใจแฟนคลับอย่างแน่นอน ล่าสุดเมื่อวันที่ 1 มีนาคม ปรางได้ออกให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับประเด็นที่กึ้งหอบดอกไม้มาให้ เป็นกำลังใจว่าจริงๆแล้วทุกคนได้รับดอกไม้ โพสต์นั้นมันจะเป็นรวมทุกอย่าง คนที่ขึ้นแสดง คนที่ไปเชียร์ พี่กึ้งเป็นเจ้าของงานก็ได้ให้ดอกไม้ทุกคน ไม่อยากให้พี่เขามาอยู่ในข่าว เพราะในตอนนี้หนูโสดเหมือนเดิม หลังจากเป็นข่าวก็ไม่ได้ทักหาพี่เขาเลย ในชีวิตจริงไม่มีใครรู้ เรารู้จักกับพี่กึ้งผ่านทางงานนี้ พี่กึ้งไม่ได้จีบ เป็นคนน่ารักและนิสัยดี ให้โอกาสเรา เราไม่มีสเปค แบบไหนก็ได้ เขาไม่มีท่าทีว่าจะจีบ โสด 100% ค่ะ คนคุยเท่ากับศูนย์ โสดเหมือนเดิม ไม่มีคนคุย ตอนนี้ยุ่งมากๆ ไม่มีเวลาไปเริ่มต้นใหม่กับใครค่ะ